ผ่านไปแล้วนะคะสำหรับหนุ่ม อีแตนของเรานะคะ10 ล้อเทรลเลอร์นะคะก็เดี๋ยวมาดู ก็ไปยูเทิร์นข้างหน้านะคะเมื่อกี้มาตั้งกล้องอยู่หน้าอู่นะคะ โหวันนี้เล็กทุ่มทุนสร้างมากนะคะวันนี้ นั่งรอดักตั้งกล้องกันเลยนะคะเกาะกลางถนนเลยเสี่ยงชีวิตกันนะดูนะคะ เพื่อลูกค้า เรา เต็มที่ ก็อันนี้นะคะเป็นฐานการผลิตของเรานะคะเลขที่ตั้งก็102นะคะหมู่10ตำบลละหารอำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมินะคะลูกค้าหรือเกษตรกรท่านใดนะคะที่สนใจนะคะก็สามารถแวะเวียนมาเยี่ยมชมผลงานของเราได้นะคะ search หา Google Map เลยนะคะแผนที่อีแตนพิมพ์เข้าไปนะคะอีแตนอู่อนันต์การช่าง GPS ระบบนำทางก็จะนำทางท่านมาถึงที่ฐานการผลิตของเราตรงนี้นะคะ มาไหมจะมาไหม